สวัสดีค่ะ ดิฉัน phatthawan yuyyee แก่น บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์ให้กับทุกคน และหลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกและยังไม่เคยมา วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับห้องสมุดกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาล ติดกับที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์ ในการดูแลของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออุบลรัตน์ ปัจจุบันมีผู้บริหารคือ ท่านผอ.สุทธิศักดิ์เพชรแก่น ท่านได้มีการปรับปรุงพัฒนาห้องสมุดสู่ห้องสมุดมีชีวิต มีทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัย และการบริการที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยี มีกำหนดนโยบายการบริหารงานที่มุ่งให้การดำเนินงาน มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมีประสิทธิภาพ สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมบริการที่เกิดจากความร่วมมืออันดีระหว่างผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงาน และผู้ใช้บริการ และที่ดิฉันยืนอยู่นี้เป็นมุมประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งได้รวบรวมเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ไทย ถัดมาเป็นมุมนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน จากการเก็บข้อมูลล่าสุดของห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์พบว่า การสร้างนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านให้ผู้รับบริการทุกเพศทุกวัย ด้วยนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ทำให้มีอัตราการอ่านเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเป็นการวางรากฐานของสังคมไทยสู่สังคมรักการอ่าน เพื่อให้ก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และนี่คือมุมอินเทอร์เน็ตนะคะ เรามีบริการคอมพิวเตอร์และฟรี ไวไฟ อินเทอร์เน็ตสำหรับผู้มาใช้บริการ สามารถค้นคว้าข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ถัดจากมุมอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นมุมอาเซียนน่ารู้ เป็นมุมที่เสริมความรู้ให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศต่างๆในอาเซียน สำหรับมุมนี้เป็นนิทรรศการพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงเป็นพระแม่พิมพ์แห่งการอ่าน เป็นต้นแบบของการอ่านที่ยอดเยี่ยมอย่างหาที่สุดมิได้ มุมเด็ก ซึ่งออกแบบพื้นที่การเรียนรู้สำหรับเด็ก ให้ทำกิจกรรมได้อย่างหลากหลายอิริยาบถ ปัจจุบันโทรทัศน์หรือที่เราเรียกคุ้นปากว่าทีวีต้องมีกันเกือบทุกบ้านอยู่แล้ว และบางบ้านก็มีหลากหลายเครื่องตามการใช้สอย ในห้องสมุดของเราก็มีทีวีไว้ให้บริการผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ส่วนฝั่งด้านนี้ของห้องสมุดทั้งหมดจะเป็นมุมหนังสือต่างๆ สำหรับไว้ให้บริการ ซึ่งเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ มีการแยกหมวดหมู่แต่ละชั้นของหนังสือต่างๆ มีการกำหนดหมวดหมู่หนังสือของห้องสมุด มุมนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับห้องสมุด เพราะห้องสมุดที่ดีควรมีพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างสบายใจ
Oh, let me up with a bright smile on now.
ด้านการให้บริการ บรรณารักษ์มีหน้าที่ให้คำแนะนำต่างๆ ให้กับผู้รับบริการ มีการบริการลงชื่อเข้าใช้ และบริการยืมคืนหนังสือ และบริการด้านอื่นๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการงานห้องสมุด ทำให้สะดวกสบายและรวดเร็ว และนี่คือห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์ เป็นสถานที่ที่จะพาทุกคนไปซึมซับความรู้ กลิ่นอายความทันสมัย และห้องสมุดยังเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมต่างๆ สุดท้ายก็อยากจะฝากทุกๆคนที่ผ่านไปผ่านมาเชิญแวะชม แวะดู และรับบริการต่างๆของห้องสมุด รับรองว่าท่านจะต้องได้ความรู้และความประทับใจกลับบ้านแน่นอน ขอบคุณค่ะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, don't won't get lost now.